ทำสิ
我啦，我去哟，我ขี้ดินเสือขี้หมา
โอ้ คนป่าพูดว่าขี่ม้าเหรอไป
这我去的，都发。
คนป่าเอ้า
เออผมผมคือ ผมผมคือคนที่เอาชีวิตรอดที่นี่ครับ
เอ้า แล้วเมื่อกี้คุณไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อ่าพอดีว่าผมติดเกาะแล้วผมเห็นคนป่าเขาถอดชุดเออเขาแบบเขาถอดกางเกงอะ
โอ้กูกะ
นี่คนป่าเขาต้องเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ใช่ครับเออ
คือแล้วครับ
ผมเห็นผมเห็นคนไปไป ผมเห็นคนเออเออเออ
เลื่อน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 
ผมเห็นคนป่าเขาทำกันอย่างเงี้ยครับคุณครับ
นี่นะ
ครับตรงเนี้ย ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับเนี่ยครับ
ซิป ซิกแพค
ผมก็ได้
เอาเอานี้ทำซิกแพคดิ
เนี่ยครับ
ผมก็ได้เห็นเหมือนกันครับ
นี่คือซิกแพคของผมนะครับ
โอ้นั่นไงคนป่า
ผมก็ได้เห็น
โอ้โห จมูก จมูกคุณใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ผมก็ได้เห็นเหมือนกันครับ
โอ้โหวันนี้กูไป
โอเค
สักเลยโอ้ no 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 no
มันต้องเอานู้นครับ
สักเลยสักเลยสักสักแล้วสักเลยสักเลยสิจอสักเลยสักสักเลยสักเลยสักเลยกองกองกอง
我去呀！我
ไหน โอ้ย
我去，
คนป่า โอ้โห
我去，就不去吧。
โอ้โห
เ
呀！
โอ้โห
สักเลยสักสักเลยสักเลยว้า
โอ้ยลื่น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 
สักเลยสัก
ลื่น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 ไม่เอาไม่โดดไม่โดดไปลื่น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 
ว้าวสักเลยสักเลย
โอ้ย
โอ้
这
โอ
个，
้
这个
โอ้สักเลย
了，我去我去。
โอ้
เออ
อะเดี๋ยว วิถีชีวิตคนป่านี่คุณทำอะไรกันคะเนี่ย
โอ้ อ่าอาเบียดครับโอ้
อัปเดต
อเดีครับ
โอ้
โอ้โอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้
โอ้ตาย
เอ อ
ไหนหันหน้ามาสิคะ คนป่าหันหน้ามาค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
โอ้
ตัวยโพเบฮะ
โอ้
โอบาชิกาบะ
โอ้
โยฟามันชื่อว่าบอบาเจ
เดี๋ยวนะคะ
โอ้
คนป่าหนึ่งสอง
โอ้โอ้โอ้
อืม
แม่มอสแม่มอส
ไม่หมด
แม่มอสสนามแม่มอส
โอ้แม่มดโอ้แม่มด
สบายไหม โอ้
โอ้โอ้โซดาสละสวัสดี
น้องเป็นไร
โอ้โอ้ no โอ้
เอาออกแล้วนะ
shit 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 อ่ะสละสละ
เออให้ดี
สละ
แหละ
no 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 no
หายดีแล้ว
no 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 นี่คือไอ้นี่อ๋อ ครับคุณครับนี่คือวิธีคุณครับนี่คือวิธีการทำแผลแบบใหม่นะครับ
สบายจังเลย
โอ้มันแสบมากเลยครับ
อ้าเจ็บโอ้เจ็บ
ออสลาซะ โอ้ออสลาค่ะอ๋อ
โอ้ยคุณมี
โอเค พอแล้วล่ะ ทุกคนบาย
ออสลาซะ
โอ้วันนี้โชว์
ออสลา
วันที่อยู่
ออสลา
เอ๊ะ
ออสลาซะ
น้ำน้ำ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันอ้าวหันหน้ามา
น้ำ
ใจ
น้ำน้ำ
อุ้ยมันจะเปื้อนกล้อง
มันคือ มันคือยาสลบ
อย่ามายาสลบทำงี้ดิทำงี้ โอเค หนึ่งสอง
เซราสลาสลายาสลบ
บายบาย ไป
โอ้
ไปกันเล
สลาสลาฮัลโหล.
ย